สำหรับ Add-in แล้วระบบ Network เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการทำงาน เพราะธุรกิจจะต้องดำเนินได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะต้องเจอกับสถานการณ์เฉพาะหน้าแบบใดก็ตาม ตามเจตนารมณ์ในการทำธุรกิจที่ว่า Optimize System and Service Add-in คือผู้แทนจำหน่ายอุปกรณ์ IT ทุกประเภท และที่สำคัญคืออุปกรณ์ด้านเครือข่าย Aruba Access Point และ Aruba CX Switch เป็นต้น นอกจากจัดจำหน่ายแล้ว เรายังมีทีมงานที่พร้อมให้บริการออกแบบ ติดตั้ง พัฒนาและซ่อมแซมระบบ IT ขององค์กร ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด อีกทั้งเรามีบริการบำรุงรักษา Preventive Maintenance เพื่อดูแลระบบ IT ให้กับองค์กรในระยะยาวในรูปแบบสัญญาบริการรายปี ซึ่งช่วยให้อุปกรณ์ IT และ Network ของลูกค้ามีความพร้อมในการใช้งานเป็นอย่างดี เพราะ Add-in ทำธุรกิจมานานจึงมีบุคลากรที่สั่งสมประสบการณ์ทำงานมาอย่างยาวนาน สามารถช่วยให้คำปรึกษาพร้อมจัดหาอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการใช้งานทุกประเภท รวมถึงบริการอย่างจริงใจ ดูแลลูกค้าแบบ On-Site Service กลุ่มลูกค้าของเรามีความหลากหลาย ตั้งแต่กลุ่มลูกค้าองค์กรระดับ SMB ไปจนถึงระดับ Enterprise ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล โรงงาน หรือหน่วยงานราชการ ณ ปัจจุบัน Add-in เราก็ให้ความสำคัญในด้าน Network มากขึ้นโดยเฉพาะในส่วนของ Wireless ยกตัวอย่างเช่นการทำ Heat Map คือการนำเอา Layout มาวิเคราะห์ และทำการวางผังเพื่อจัดวางอุปกรณ์กระจายสัญญาณ ให้สามารถครอบคลุมพื้นที่ได้ทั่วถึง และเหมาะสมต่อการใช้งานจริงของลูกค้า หรือแม้กระทั่งการช่วยพัฒนาระบบ Network ที่มีปัญหา โดยหาจุดบกพร่อง พร้อมแก้ไขให้สมบูรณ์ ต้องขอขอบคุณ Aruba ที่มีซอฟต์แวร์ที่ช่วยในการทำ Heat Map ที่พูดถึง รวมถึงอุปกรณ์ Aruba UXI ที่สามารถนำมาจัดวางในสถานที่จริงเพื่อวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นได้อย่างแม่นยำ Aruba ทำให้การทำงานและการบริการด้าน Network ง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น กว่า 30 ปีในวงการ Network เราเล็งเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมาตลอด และเราเชื่อว่าในอนาคตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วมากขึ้นไปอีก ซึ่งทางเราก็มีการปรับตัวและเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เข้ามาเสมอ เพื่อนำมาช่วยปรับใช้ในการขับเคลื่อนให้ธุรกิจของลูกค้าเรามีความทันสมัยไม่เป็นรองใคร